เบนเน็ตเหรอ เพิ่ม damage เออว่ะ เบนเน็ตเหรอวะ ไม่ผ่านคือไม่ผ่านเลยอะ ต้องเปิดไปข้างหน้าแล้วก็แบบ โอเค โอเค
Two thousand years later.
ได้ยินเสียงปะ มาแล้วนะ โอ้โอปกติมันไม่ติดนะ โอ้โหลอยฟ้า มึงมาลอยฟ้าอย่างนี้
Two thousand years later.
ละ มา ตีไปเรื่อยๆฮะ ข้างบนมันยังตีให้อยู่ โลกแตกแล้ว อย่าอย่าอย่าเออโหยไม่ทันมันมี ถ้ามีไรเดน ซี สอง นี่คือแตกเลยทีเดียวเนี่ยบอกให้ เปิดโชว์เฉยๆฮะ เปิดโชว์เฉยๆ โอ้ไอ้แค่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเค ตาย เออ ข้างบนน่ะง่ายๆชิวๆข้างล่างไอ้เหี้ยเลยเนี่ย กูเจออะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ยกูเจออะไร เราผ่านละเราปล่อยแล้วกัน เพราะไม่ผ่านชั้นนี้อยู่แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ชั้นนี้ชั้นนี้ปล่อย ชั้นนี้ปล่อย เรามาสู้กับชั้นนี้ดีกว่าครับ มา chicken นะฮะ chicken เรามาสู้กับ chicken ดีกว่าครับผม เอาน้ำลดก่อนนะ โอ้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 ยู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 ใจเย็นยูใจเย็นยูใจเย็นยูใจเย็นโอ้โอ้แรงแรงแรงนะแรงนะแรงนะ ยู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 ใจเย็นยูใจเย็น ผมเข้าใจยูครับผมเข้าใจยู ผมเข้าใจครับผมเข้าใจผมเข้าใจ โอ้โหไม่ขี้ไม่ขี้ ถึงศัตรูไม่แข็งก็ไม่เป็นไร เอามาฮิวก่อนแล้วกัน คอมมอนตุยตุยเยตุยเยตุยเยยัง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 เย ยูยูยูโอเคแต่ ชั้นนี้เร็วสุดแล้วเนี่ย <laughs> ชั้นนี้เร็วสุดแล้วคิดคิดว่าที่เล่นมาทั้งหมดอะชั้นนี้เร็วสุดแล้วแล้วก็ชั้นต่อไปคือชั้นนี้เลย ชั้นนี้คืออะไรวะอ๋อหมาชิบหาย ชิบหาย ชั้นแห่งหมา ชั้นแห่งความชิบหาย เชี่ยหมาตีอย่างแรงไอสัตว์ <laughs> มีหมาเหี้ยอะไรตีโคตรแรงเลย stop ก่อน stop ก่อนมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อนทุกตัวมึงหยุดหยุดหยุด เบเน็ตเบเน็ตฮิวฮิวฮิวเบเน็ตตัวฮิวเบเน็ตตัวฮิวโอ้ชิบหายโอ้โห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  นี่ชิหายแล้วชินี่นะนี่นะฮิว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  โอ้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  คือหมามันเยอะมากเลยพี่ชั้นนี้อ๋อ กูจะไหวไหมนี่โอ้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  stun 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 กู stun กูอย่างเดียวเลย stun กูเลยอย่างเดียวเลยโอ้โห หมาหมาล้วนๆไม่น่าไหวหมาล้วนๆอย่างงี้ โอ้โหโอ้โหทั้งหมาเล็กหมาใหญ่มีหมด จำนวนฮิลฮิลของหมานั้น เยอะ เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน ไม่ตาย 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 อีแน่ นี่แน่ นี่ สอง สาม กลางวงก่อนหนึ่งรอบ แปะไม้อีกหนึ่งรอบ คำนวณมาอย่างดี เพราะฉะนั้นมันต้องแรงแน่นอน โอ้โห ไปทางไหนก็ไม่รู้ จังหวะนี้ปู่ใกล้จะสิ้นตุยแล้ว ใกล้จะสิ้นตุยแล้ว ต้องมีตัว ตัวอะไรก็ได้ อือหือ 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 ต้องมีคนมารับแทน ต้องมีคนรับแทน นี่ เออ โอ้โห น่าจะไม่รอด ไม่รอดแล้วหนึ่งชั้น นี่แน่ โอเค สตันหมด ฮิว ปู ยื้อชีวิตปูไว้ ไอ้เหี้ย แรงเกิน บางทีมันก็แรงเกินนะ บางทีมันก็ไม่ตายนะ บางทีมันก็ บางทีมันก็ถึกเกินนะ บางทีบางเว้ยเว้ย บาง บางทีมันก็เกินปุยนุ้ย โอ้โอ้โอ้ ตาย ตาย ปูตุย ชิบหายแล้ว เบนเน็ต ทุกอย่างหวังพึ่งอยู่ที่มึงหมดแล้วนะ ทุกอย่างหวังที่มึงแล้วนะ โอ้โห แปะรอบสุดท้าย เหี้ยละ ตายหมด ตายหมดแล้ว จังหวะนี้ เออ ไม่รอดโอ้แบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้วะ